สวัสดีจ้า มาพ้อกับตุ๊กคือเก่าค่ะทุกคนค่ะ ในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะ มื้อนี้ตุ๊กได้ขนมจีนน้ำยาแกงไตปลาปลาทูค่ะพี่น้อง ตุ๊กซื้อปลาทูมาใส่เพิ่มค่ะทุกคนค่ะ ซื้อไตปลาแห้งมาเฮ็ดใส่ มาเฮ็ดเองค่ะ เพราะว่าตุ๊กบ่กินหน่อไม้ ก็เลยซื้อของเขามาเฮ็ด ตุ๊กเฮ็ดบ่ค่อยเผ็ดเด้อค่ะ เราใส่พริกก่อนหน่อยนึง เพราะว่าไตปลามีความเผ็ดอยู่แล้ว แต่ว่าบ่ได้เผ็ดแฮงค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เนื้อปลาทูแบบตอนใหญ่ๆเลยค่ะทุกคนค่ะ เอาปลาทูไซส์ใหญ่มาเฮ็ดค่ะ เส้นขนมจีนจัดมาหลายๆคือเก่าค่ะทุกคนค่ะ น้ำตุ๊กเสียหมดแล้ว มาค่ะทุกคน แซ่บๆนำกัน แซ่บ เฮ็ดเองค่ะ เนื้อปลาทูตอนใหญ่ๆค่ะ มีพี่น้องทางแฟนเพจเพิ่นขอว่าให้กินแกงไตปลาแหน่ ตุ๊กก็เลยจัดให้แล้วค่ะ ปลาทูก็มันดีค่ะทุกคนค่ะ บ่เค็ม เส้นขนมจีน เส้นยาวเหนียวนุ่ม ผักอีตู่หอมๆ เฮ็ดเองก็เลิศเด้อค่ะทุกคนค่ะ เขาใส่เนื้อปลาโอมา แต่ว่าตุ๊กเอามาเติมปลาทูค่ะ แซ่บ ใส่ข่าเหลืองมานำค่ะ เนื้อปลา เนื้อปลาทู ตอนใหญ่ๆ ตุ๊กบ่ได้เฮ็ดเค็มแบบต้นตำรับเขาดอกเด้อค่ะ เฮ็ดแบบกลมกล่อม ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดเขามา โอ้ แซ่บ สมพอแหละ ตุ๊กว่าเวลาตุ๊กซื้อกิน เอ๊ะ ร้านเขาเฮ็ดเค็มเค็ม อ๋อ มันเป็นรสชาติของแกงไตปลาที่เขาต้องเฮ็ดเค็มอะค่ะพี่น้อง มะเขือ เฮ็ดเองแบบแซ่บ ให้เฮ็ดเอง เฮาอยากใส่หยังก็ใส่ค่ะ เครื่อง ผักเผิก บางอย่างเฮาบ่ชอบบ่มักเนาะ บางอย่างเฮาบ่กิน ซื้อแต่ปลาแห้งมาปรุงเองเอาโลดพี่น้อง ใส่ตอนปลาทูมาหลายโพด <laughs> เดือดดิด ถอดใส่ตู้เย็นนะ มันสิฉ่ำๆ เย็นแซ่บค่ะ ขนมจีนน้ำยาต้องคู่ควรกับใบแมงลัก แซ่บ หอม เวลากินเข้าไป เนื้อปลานี่เหมือนเอาใส่มาโชว์ ใส่หลาย ใส่หลายแฮงก็อิ่มค่ะพี่น้องค่ะ อิ่มแล้วค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ตุ๊กก็พาพี่น้องมาแซ่บส่ำนี้แหละค่ะ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ตุ๊กนำนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ